สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับ วันนี้ก็จะมา Review Anime เรื่อง Komi-san wa Comyushou desu โฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็ง เป็นแนวโรแมนติก ตลกดราม่าโรงเรียน Anime ตลกเล่าถึงโคมิที่สื่อสารไม่เก่ง เธอมีความฝันว่าอยากมีเพื่อน100 คนทานาโนะที่นั่งอยู่ข้างๆ พยายามช่วยเธอให้มีเพื่อนในแต่ละวัน เป็นเรื่องที่แฟนมังงะต่างรอคอยว่าจะได้ทำ Anime ช่วงไหน ตอนมังงะกระแสดีมาก มีโดจินตั้งแต่ Anime ยังไม่มาพอประกาศทำ Anime แฟนมังงะเริ่มตื่นเต้นเหมือนโคมิที่หูแมวโผล่หลังดูจบนะครับต้องบอกก่อนว่าผมอ่านมังงะมาไกลพอสมควร เลยทำให้ตอนดู Anime เนี่ยจะชอบในส่วนของ production มากกว่า ทีมงานพยายามทำออกมาได้ดี และเนื้อเรื่องบางตอนมีความต่อเนื่องกว่ามังงะ ถ้าติดตามมังงะมาจะรู้ว่าบางตอนสั้นมากตอนละ3หน้า แต่ Anime เล่าออกมาได้ต่อเนื่องกว่า ผมเลยชอบส่วนนี้ ความสนุกก็ไม่ได้ต่างจากมังงะ บางตอนผมเฉยๆแทนที่จะชอบนะ มุกตลกมีแป๊กมีฮาดราม่ามีมานิดหน่อย ผมชอบเพราะมังงะไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอินขนาดนั้นไงแต่ Anime ทำให้ผมอินและเข้าถึงได้ การนำเสนอเรื่องนี้แน่นอนว่าในด้านการเข้าสังคมของตัวละครที่มีปัญหา แต่พยายามจะแก้ปัญหาจุดนั้นให้ผ่านพ้นไปได้ อย่ามองแค่ว่าโคมิดูสวยโดดเด่น แล้วคนต่างให้ความสนใจเธออย่างเดียว เธอก็อยากมีคนที่เข้าใจในตัวเธอ และเธอก็อยากเข้าใจคนอื่นเช่นกัน ในส่วนงานภาพนะครับเป็นส่วนที่โดดเด่นที่สุด เพราะนอกจากเนื้อเรื่องที่เคารพต้นฉบับแล้ว งานภาพก็ถือว่าโคตรดีนะ ฉากสถานที่หน้าตาตัวละคร การเคลื่อนไหวสวยงาม บางฉากดับจากมังงะมาได้ดีมากครับ ในส่วนตัวละครนะครับไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะ เพราะหลักๆผมชอบทานาโนะเป็นพระเอกที่ดูธรรมดาธรรมดา บางอย่างสะท้อนถึงตัวผมดี ชอบที่ดูเป็นมิตรช่วยเหลือโคมิอยู่ข้างๆ โคมิเป็นตัวละครที่เป็นจุดขายของเรื่องสวยน่ารักนาจิมินพูดมากเพื่อนเยอะ มองว่าเป็นตัวละครที่ entertain คนดูละกัน ถึงจะดูติ๊งตองก็เถอะ นอกจากทานาโนะส่วนใหญ่ผมจะชอบตัวละครสมทบมากกว่านะฮิโตมิน้องสาวทานาโนะดูเรียบๆน่ารักโอโตริสาวที่เวลาทำอะไรก็ช้าไปหมดเลย ผมดูแล้วอมยิ้มกับเธอเวลาทำอะไรอะโนโคโกะสาวบ้านนอกที่มีโคมิเป็นไอดอลถึงน้องจะดูเลิ่กลั่กแต่ใสซื่อน่ารักดี ส่วนตัวละครที่เกลียดเนี่ยแน่นอนว่าเลนนะครับมัจจุราชของเรื่องนะ ไม่แปลกใจที่คนดูส่วนใหญ่ไม่ชอบพฤติกรรมของเธอ ในส่วนเพลงประกอบนะครับพอดีทั้งเพลงเปิดซินเดอเรลล่าและเพลงปิดฮาคุริอิโนชิ ผมชอบเพลงเปิดมากกว่านะ ฟังแล้วติดแถมภาพประกอบสวยดีครับ สรุปนะครับ ถ้าชอบมังงะ ผมว่าฉบับ Anime service อย่างดีเลย ถึงจะไม่หลงรักเท่าฉบับมังงะ แต่ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิด เอาจริงๆที่ Review ช้าเพราะดูจบไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมา Review หรือวิเคราะห์ดี ความรู้สึกไม่ได้ต่างจากอ่านมังงะเลยครับ ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปและเว็บไซต์ Netflix Thailand นะครับภาค 2 มีกำหนดฉายในเดือนเมษายน 2022 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review และนิยาย Anime เด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？